เมื่อเราพัฒนา AI ไปจนถึงจุดหนึ่ง ที่ความฉลาดของมนุษย์ และความฉลาดของ AI ตัดกัน เราจะเรียกจุดตัดนี้ว่า The Singularity เมื่อถึงจุด Singularity อาจจะเป็นไปได้ 3 แบบ เรากับ AI ทำงานด้วยกัน เป็นเพื่อนกัน หรือว่าเครื่องจักรแทรกเข้าไปอยู่ในตัวมนุษย์ ที่เรียกว่าไซบอร์กหรือเรากลายเป็นสัตว์เลี้ยงของ AI
เหมือนที่เราดูในหนังอะนะคะเรามีความรู้สึกในภาพยนตร์ถ้าเราไม่ป้องกันนะมันก็จะเป็นอย่างในภาพยนตร์ตัว AI ก็จะกลายเป็นตัวร้ายไปในที่สุด
ถ้าไม่อยากให้ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่ตอนนี้อยู่รอบตัวเราแล้ว กลายมาเป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์ มีสิ่งหนึ่งที่จะช่วยหยุดได้ สวัสดีค่ะพบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น ปานระพี เมื่อพูดถึง AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ หลายคนรู้จักกันดี และทุกวันนี้ก็อยู่รอบตัวเรา เป็นประโยชน์กับชีวิตของเรา บางคนบอกว่า AI รู้ใจเรายิ่งกว่าแฟนซะอีก แต่ว่าเหรียญก็มี 2 ด้านนะคะ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่า AI ก็เป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์ได้ แล้วก็อาจจะเหมือนในหนังเลยก็ได้ แล้ว AI คืออะไร มีประโยชน์กับเรายังไง แล้วทำไมถึงจะเป็นภัยคุกคามมนุษย์ได้ล่ะ
AI คืออะไร AI Artificial Intelligence หรือที่เรียกว่า ปัญญาประดิษฐ์ เป็นศาสตร์ที่รวมความรู้ด้าน ศิลปะ วิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ ในการที่จะทำให้สิ่งของหรืออุปกรณ์ใด ๆ สามารถคิด รับรู้ และแสดงพฤติกรรม ได้เหมือนอย่างที่มนุษย์ทำหรืออาจจะดีกว่า AI เข้ามาช่วยเราในส่วนใดได้บ้าง AI ช่วยในการตัดสินใจ สามารถทำนายได้ คาดการณ์ได้ ทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น AI ทำงานด้วยความแน่นอน สามารถเพิ่มความถูกต้องให้กับระบบได้ AI สามารถช่วยแก้ปัญหาที่ซับซ้อนละเอียดอ่อนที่มีหลายทางเลือกได้ AI สามารถทำงานและประมวลผลกับข้อมูลที่มีจำนวนมหาศาลได้ วิวัฒนาการของ AI แบ่งออกเป็น 3 waves wave ที่ 1 เน้นเรื่องของการเขียนโปรแกรม โดยทำงานตามกฎที่กำหนดขึ้น wave ที่ 2 เน้นเรื่องของ Machine Learning เป็นหลัก นำ Data เข้ามาเป็นวัตถุดิบในการที่จะสร้างความฉลาดให้กับคอมพิวเตอร์ ซึ่งปัจจุบันเราอยู่ในช่วงปลายของ wave ที่ 2 โดยเป้าหมายของมนุษย์เราจะไปตามแบบ wave ที่ 3 คือต้องการจะสร้างปัญญาประดิษฐ์ให้มันมีความฉลาดที่เป็น General คือมีความสามารถเหมือนกับมนุษย์คนหนึ่ง แก้ปัญหาได้ทั่วไป หรือเรียกว่า Artificial General Intelligence โดยเราคาดหวังว่า AI ใน wave ที่ 3 จะมีความสามารถทั้ง 4 ส่วนสูงขึ้น ด้วยเหตุที่เมื่อคอมพิวเตอร์มันฉลาดเข้าใกล้มนุษย์มากขึ้น จึงจำเป็นต้องมีการกำหนดจริยธรรมทางด้าน AI เมื่อเราพัฒนา AI ไปจนถึงจุดหนึ่ง ที่ความฉลาดของมนุษย์ และความฉลาดของ AI ตัดกัน เราจะเรียกจุดตัดนี้ว่า The Singularity เมื่อถึงจุด Singularity มันจะเกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นไปได้ 3 แบบ เรากับ AI ทำงานด้วยกัน เป็นเพื่อนกัน หรือว่าเครื่องจักรแทรกเข้าไปอยู่ในตัวมนุษย์ ที่เรียกว่าไซบอร์ก หรือเรากลายเป็นสัตว์เลี้ยงของ AI ณ ตอนนั้น เราก็คาดหวังว่ามนุษย์กับหุ่นยนต์ หรือว่า AI นั้นสามารถทำงานด้วยกันได้ สิ่งเหล่านี้เราสามารถเลือกได้ เลือกได้ด้วยอะไร เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยการทำอย่างไรให้ AI ปลอดภัย เพราะฉะนั้นต้องให้ความสนใจกับเรื่อง Ethical AI จริยธรรมของ AI นะครับ
เพราะความเป็นห่วงว่าหากเราใช้และพัฒนา AI กันไปเรื่อยๆ อย่างไร้ทิศทางและขาดการควบคุม AI ก็จะกลายมาเป็นภัยต่อมนุษย์ได้นะคะ ทั่วโลกจึงเริ่มคุยกันในเรื่องของจริยธรรมของ AI หรือว่า AI Ethics ค่ะ แล้วมันคืออะไร วันนี้เอิ้นพามาคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รัชฎา คงคะจันทร์ อาจารย์สาขา Data Science and Innovation วิทยาลัยสหวิทยาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งการพูดคุยกันในวันนี้ก็มีการตรวจ ATK กันก่อน แล้วก็มีฉากกั้น และทีมงานทุกคนก็สวมใส่หน้ากาก โดยถอดหน้ากากเพียงท่านเดียวเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
คือถ้าเราพูดถึงเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ เรื่อง AI หลายคนบอกโอ้ยสบายมากรู้จัก แต่พอพูดว่าจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์ AI Ethics โอ้โห นี่มันเป็นคำใหม่มากสำหรับหลายๆคนเลย
ค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ใหม่กับประเทศไทย ก็คือใหม่ทั่วโลกแหละ แต่มันเป็นเรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้
ค่ะ
จริยธรรมปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI Ethics เนี่ย มันคืออะไรคะ
ค่ะ คลิปวิดีโอต้นรายการ ณ จุดหนึ่งที่มนุษย์กับ AI เนี่ยมีความฉลาดทัดเทียมกันที่เรียกว่า
ค่ะ
The Singularity ณถึงจุดนั้นเนี่ยเราอาจจะเป็นไปได้ว่าเราเป็นเพื่อนกันกับ
อืม
AI
ค่ะ
หรือ AI เป็นศัตรูกับเรา
ไม่ปล่อยให้เขาเป็นศัตรูกับเรานั่นเอง
เพราะฉะนั้นการป้องกันก็คือเราต้องเอาจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์เข้ามา คุณเอิญก็เห็นมันมี2คำเนาะ มีคำว่าจริยธรรมกับคำว่าปัญญาประดิษฐ์
ค่ะ อืม
จริยธรรมเนี่ยหลายท่านคงน่าจะเข้าใจ มันก็คือแนวปฏิบัติที่ให้อยู่กันอย่างผาสุกใช่ไหมคะคราวนี้พอมีคำว่าปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมา
อืม
นั่นคือแนวประพฤติปฏิบัติที่เราจะอยู่กับ AI อย่างไรให้มันผาสุก ถ้าทุกคนพูดถึงคำว่า AI อย่างที่บอกก็รู้จักกันมา มันจะมีช่วงที่พีคที่สุดของ AI ประมาณ 2016
อืม
ฮือฮากันมากเลย AlphaGo ที่เล่นโกะชนะ
ค่ะ ใช่
แชมเปี้ยนชาวเกาหลี
คือตอนนั้นทั่วโลกคือหาว่า AI ชนะคนแล้ว
ใช่
แล้วคนก็เริ่มรู้สึกว่าเอาละสิต่อไปอ่ะจะมาคุกคามเราหรือเปล่า
เอาละสิ ใช่ ช่วงนั้นเนี่ยเทคโนโลยีทางด้านปัญญาประดิษฐ์ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เนี่ยมันขึ้นสูงสุดเลยเพราะนั้นทุกคนเนี่ยสร้างระบบ
อืม
AI กันแบบไม่ยากแล้ว คราวนี้พอเอามาใช้ปุ๊บเนี่ยมันก็มีปัญหาเกิดขึ้น อย่างเช่นเกิดการเหยียดสีผิวขึ้นมา
อืม อ๋อค่ะ
ก็คือมันมีเคสหนึ่งที่สหรัฐอเมริกาศาลเนี่ยเขาจะใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์ที่เรียกว่า Compass ในการที่จะวิเคราะห์ทำนายว่าคนจำเลยคนนี้จะก่อคดีซ้ำหรือเปล่า แล้วผลปรากฏจากการวิเคราะห์โดยใช้ระบบ AI เนี่ยคนผิวสีเนี่ยมีความเสี่ยงสูงในการทำผิดซ้ำเป็น2เท่า กับคนผิวขาว
อืม คือนี่เป็นผลที่ออกมาโดย AI
ใช่ค่ะ
จะเอียงไปทางนั้นเลยทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เพราะหลังจากนั้นมาทำการแบบวิจัยกันเพื่อแบบดูสาเหตุว่าทำไมมันถึงผิดพลาดเพราะไม่มีการร้องเรียนก็เลยกลายว่าอ๋อมันมีข้อมูลบางประการนะที่มันแบบเวลาที่เก็บแล้วมันก็มีขาดบ้างหายบ้างผิดบ้าง
อืม อืม
กับบางทีฟีเจอร์หรือว่าปัจจัยที่เอามาใช้ในการวิเคราะห์อ่ะมันอาจจะไม่ครอบคลุม
อืม อืม
มันทำให้ผลออกมามันผิดพลาดอีกเคสหนึ่งก็คืออันนี้เป็นเรื่องของธุรกิจละ
ค่ะ
นะก็วันดีคืนดีนะคะ CEO เนี่ยได้รับโทรศัพท์จากบริษัทแม่อ่ะโอนเงินไปให้ซัพพลายเออร์เลยประมาณ
อืม
220,000 ยูโรหรือ 8 ล้านบาท ฟังเสียงเอ้ยใช่เจ้านายเสียงเป็นสำเนียงเยอรมันชัดเจนเลยก็โอนไปสุดท้ายมารู้ว่าไม่ใช่
อืม
มิจฉาชีพใช้ AI สร้าง deepfake เหมือนเป๊ะเลยเขาก็แบบอ่ะใช่เจ้านายแล้วเลยโอนสุดท้ายเสียหายไปเลย
อา แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยบริษัทจำนวนมากก็เอา AI เข้ามาใช้นะคะอย่างเช่นการรับพนักงานเนี่ยบางทีก็ใช้
ค่ะ
AI มาช่วยในการตัดสินใจเลือกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เคสที่เขาคือหากันก็ Amazon ก็คือเอาปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเข้ามาใช้ในการ
อืม
recruit พนักงานคราวนี้มันเป็นระบบ
อืม
Machine Learning นะคะที่เอาโปรไฟล์ของพนักงานมาแล้วก็ทำการวิเคราะห์คุณสมบัติต่างๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอคัดเลือกมาปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้ชายได้ผู้หญิงไม่ได้นะคะตรงนี้เลยเกิดปัญหาเลยเกิดรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม อืม มันเกิดความไม่เท่าเทียมขึ้นมา
ใช่ค่ะ
และเดี๋ยวนี้นะคะองค์กรจำนวนมากเลยหลายๆบริษัทก็จะมีการใช้เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลมีการนำ AI เข้ามาใช้ในการช่วยตัดสินใจการบริหารธุรกิจต่างๆด้วย
ใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจในเรื่องของจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์นี่ก็สร้างปัญหาได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะระบบที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลก็ต้องมีการเลือกข้อมูลเราต้องมีการเลือกปัจจัยในงานที่เอามาวิเคราะห์
อืม
คราวนี้ในการเลือกเนี่ยถ้าเกิดว่าปัจจัยที่เราถ้าเรารู้เนี่ยมันก็ไม่เป็นไรเนาะบางทีมันอาจจะมีปัจจัยที่มันมาแบบที่แบบไม่เคยมีมาก่อนแล้วเราก็ตัดสินโดย
อืม
based on ข้อมูลเดิมๆอย่างเงี้ย
อา
มันก็ทำให้สิ่งที่เราทำนายมันผิดพลาดได้
ค่ะ
หลายๆบริษัทเนี่ยพอมันมีภัยพิบัติอย่างที่ข้อมูลที่อาจจะแบบ ad hoc เข้ามาแล้วกลับทำให้ระบบมันรวนเนี่ยคือภัยพิบัติโรคระบาดที่มันเข้ามาปุ๊บเอามันไม่เหมือนเดิมนี่ฟีเจอร์ที่เราเรียนไว้เดิมเนี่ยมันเป็นแบบนี้พอเจออันใหม่เข้ามาปุ๊บทำนายผิดทำนายผิดเชื่อไปแล้วผู้บริหารเชื่อไปแล้วเรียบร้อยเลยค่ะ
อืม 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 อืม
เสียหายหลายร้อยล้านก็มี
กลายเป็นว่าตัดสินใจผิดพลาดซึ่งอันนี้ก็แบบเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือผู้บริหารเองหนึ่งก็ต้องเข้าใจ AI สักนิดนึงนะคะแล้วเข้าใจด้วยว่า
ค่ะ
AI มันทำงานอะไรได้บ้างต้องรู้ว่าในการที่เราจะวางนโยบายเกี่ยวกับ AI มันมีความเสี่ยงอันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องตระหนักถึงตรงนี้ก่อนซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของหลักจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์ด้วย
AI เนี่ยคือสิ่งที่ดีมาช่วยมนุษย์ถ้าเราใช้เป็นเนี่ยก็จะก่อประโยชน์มหาศาลเลย
ใช่ค่ะ
แต่พอความที่ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเริ่มพัฒนากันอย่างจะบอกว่าไร้ทิศทางโดยที่ไม่มีการควบคุมไหมคะ
ก็ ใช่เหรียญมันก็มีสองด้านนะคะถ้าเกิดเราไม่ระวังเนี่ยไอ้ด้านลบเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้เพราะนั้นเราก็ต้องมี
อืม ค่ะ อา
มีแนวอ่ะหรือมีแกนกลางหรือมีหลักที่เราจะต้องเอามาพิจารณาเพื่อให้มัน balance นะให้มันไม่เสียหาย
อืม เพราะไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาออกมาได้มากมายอย่างตัวอย่างที่ว่าไปนี่แค่ตัวอย่างส่วนเดียวนะคะจริงๆแล้วมีอีกหลายตัวอย่างเลยจึงเป็นที่มาที่ให้ทั่วโลกเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้แล้วเราต้องหันมาตระหนักกันเรื่องนี้แล้ว
ไม่ได้แล้ว ใช่ค่ะ
จึงเกิดคำว่าจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์กันขึ้นมา
ใช่ค่ะใช่สหรัฐอเมริกาเริ่มตระหนักละเริ่มมีการวาง guideline ละพออเมริกาเริ่มยุโรปก็ตามมาในเอเชียเราก็มีหลายๆประเทศก็เริ่มวาง guideline ของการสร้างแนวจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์ขึ้นระบบปัญญาประดิษฐ์หลังๆเนี่ยก็เริ่มแบบค่อนข้างยากขึ้นนะคะจะพัฒนาระบบขึ้นมาเนี่ยต้องคิดหน้าคิดหลังต้องเป็นไปตามแนวปฏิบัติตาม
อืม
guideline เหล่านี้มันก็ทำให้ระบบหลังๆอาจจะไม่ได้แบบเกิดผุดเร็วนะต้องกลั่นกรองให้ปลอดภัยก่อนค่ะ
อืม มันก็ต้อง balance กันอะนะคะคือเราจะปล่อยให้มันเติบโตไปจนแบบสุดโต่งเลย
ใช่
โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นมาคุกคามมนุษย์หรือว่าทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมหรือเกิดปัญหาอะไรต่างๆค่ะ
ค่ะ เหมือนที่เราดูในหนังอะนะคะเรามีความรู้สึกในภาพยนตร์ถ้าเราไม่ป้องกันนะมันก็จะเป็นอย่างในภาพยนตร์ตัว
อืม
AI ก็จะกลายเป็นตัวร้ายไปในที่สุดนะคะ
นั่นแหละค่ะเนี่ยคือจริงๆมันเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยทั่วโลกกังวลมากนะคะเพราะว่าพอเราเห็นแล้วว่า
ใช่ใช่
AI มันฉลาดได้จริงๆแล้วฉลาดเหนือมนุษย์ด้วยอะตอนนี้นะคะคือถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรมาป้องกันกันไว้ก่อน
ค่ะ แต่จริงๆนะไม่อยากจะบอกว่า AI ฉลาดเหนือมนุษย์หรอกในที่สุดแล้วค่ะมนุษย์เนี่ยฉลาดกว่า
อืม
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราปล่อยปละละเลยปล่อยให้เขาคิดเองทำอะไรเองเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสำคัญเลยของการทำจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์เนี่ย
ค่ะ
human center ค่ะมนุษย์ต้องเป็นศูนย์กลางยังไงมนุษย์ต้องเป็นคนควบคุมสุดท้ายนะคะถ้าเกิดเราไม่ควบคุมปุ๊บปล่อยเขาพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะกู่ไม่กลับ
อืม อา แล้วหลักการของจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์ที่เป็นหลักๆที่ทั่วโลกเขาก็ยอมรับแล้วเขาก็พูดถึงกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะคะรวมถึงประเทศไทยด้วยซึ่งในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยเราก็ถือว่าไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
เราเริ่มปักธงมาสัก2ปีได้แล้วใช่ไหมคะหลักการมันเป็นยังไงคะ
ค่ะ ในประเทศเราเนี่ยที่ตาม guideline ที่รัฐบาลเราได้คณะรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติแล้วนะคะแนวปฏิบัติจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์อันนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ
อืม
มีทั้งหมด6ประการด้วยกันที่เป็นหลักสำคัญอันที่1เนี่ยถ้าคุณจะสร้างระบบปัญญาประดิษฐ์มันจะต้องเป็นมีความสามารถในการแข่งขันแล้วก็พัฒนาอย่างยั่งยืนไม่ใช่คุณจะสร้างปัญญาประดิษฐ์มาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะคะคุณสร้างมาต้องแข่งขันได้ไม่ใช่แบบสร้างมาเพื่อความสนุกต้องมีคุณประโยชน์แล้วก็พัฒนาอย่างยั่งยืนตัวระบบเนี่ยมันต้องใช้ได้ต่อเนื่องไม่ใช่ว่าใช้ได้ปีนี้ปีหน้าข้อมูลไม่มีใช้ไม่ได้แล้วหรือข้อมูลเปลี่ยนไปใช้ไม่ได้
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
หลักข้อที่2มันต้องสอดคล้องกับกฎหมายมาตรฐานสากลอันที่3ต้องโปร่งใสต้องรู้ว่าเมื่อเราใส่อัลกอริทึมนี้ไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงเราต้องคาดการณ์ได้และที่สำคัญ
อืม อืม
human center นะคะมนุษย์ก็ต้องเป็นคนที่ควบคุมต้องมีคนรับผิดชอบอันที่4ก็คือ
อืม
มันจะต้องเท่าเทียม
อืม
นะคะ แล้วครอบคลุม เพราะเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างเนี่ยมีหลายเคสเลยกลายเป็นเหยียดผิว กลายเป็นเหยียดเพศ เพราะอะไรเพราะจริงๆเนี่ย
อืม
AI มันไม่ได้เหยียดหรอก แต่ข้อมูลที่มามันเป็นแบบนั้น
ก็คือเพราะว่า AI เนี่ยเราจะต้องมีข้อมูลไปสอนเขาที่เขาเรียกว่า
ใช่
training เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เอาข้อมูลจากอดีตมาเสร็จแล้วก็เอาเข้าไปสอน AI
ค่ะ
แต่ข้อมูลที่เราเอาไปสอนเขาเนี่ยมันไม่ครอบคลุมมันก็เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ที่สอนลูกแต่ข้อมูลไม่ครอบคลุม
ใช่ค่ะ ใช้ในการ recruit คนเข้าทำงานเนี่ย
อืม
เนื่องจากข้อมูลเดิมเนี่ยผู้ชายเป็นคนทำงาน ผู้หญิงทำงานน้อย
อืม
เพราะนั้นข้อมูลมันเทไปทางผู้ชายเยอะกลายเป็นว่าผู้ชายถูกคัดเลือก
ค่ะ
ผู้หญิงไม่ถูกคัดเลือก
ค่ะ
หลักข้อที่ 5 ก็คือในการที่เราจะพัฒนาระบบปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยต้องคำนึงถึงเรื่องของความมั่นคงปลอดภัย คำนึงถึงเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล
อืม
ข้อที่ 6 มันต้องน่าเชื่อถือต้อง ทดสอบกันก่อน มันมีความถูกต้องไหม accuracy มากน้อยแค่ไหน
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นต่อไปเนี้ยไม่ว่าจะเป็นผู้วางนโยบายขององค์กร ไม่ว่าจะเป็นผู้พัฒนา ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้เนี่ยต้อง concern ถึง 6 ประการนี้อาจจะไม่ครบทั้ง 6 ก็ได้แต่มันต้องมีอ่ะมันต้องมี 2-3 ข้ออยู่ในนี้ ถ้ามีเนี่ยโอเค
อืม อย่างเช่นข้อที่6เนี่ยความน่าเชื่อถือเนี่ยนะคะสมมุติว่าถ้ามันออกมาแล้วเชื่อถือไม่ได้เนี่ยสามารถทำให้ธุรกิจเนี่ยถึงขั้นที่จะ
ใช่
พังได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ถึงเวลาที่คนที่พัฒนาเนี่ยก็ต้องมีการทดสอบก่อนนะก่อนจะ
อืม
launch project หรือ launch ตัวแอปพลิเคชันออกมาต้อง test ก่อนว่าความถูกต้องเท่าไหร่ แล้วการ
ค่ะ
test ที่ดีก็ต้องครอบคลุมนะคะไม่ใช่เอาข้อมูล
อืม
bias หรือฉันอยากให้มันดีเนี่ยก็เลือกแต่ข้อมูลดีๆมา
อา ค่ะ
test อย่างเงี้ยไม่ได้
ก็บางทีเขาอยากได้ผลให้มันดีๆไงคะเขาก็เลยเอาข้อมูลที่มันจะทำให้ผลมันออกมาดีอะพัฒนาเสร็จเรียบร้อยบอกผู้บริหารเนี่ยโอ้โฮระบบนี้มันแม่นสุดๆเลย
อ่า ใช่
อันเนี้ยก็คือไม่ได้อืม
อันเนี้ยไม่มีจริยธรรมค่ะค่ะ
ทีนี้ถ้าไม่มีจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์มันจะเกิดผลเสียอะไรได้บ้าง
ถ้าไม่มีจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์นะคะหนึ่งเนี่ยความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอนง่ายๆเลยทางธุรกิจอย่างที่เมื่อกี้ถ้าผู้บริหารเนี่ยไปเชื่อแล้วก็ลงทุนไปโดยที่แบบไม่คิดหน้าคิดหลังปุ๊บเนี่ยเชื่อเลยเนี่ยเรียบร้อยเลยนะคะเสียหายแน่นอนปัญหาสังคมเหยียดสีผิวนะเหยียดเพศ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
ทั้งที่จริงๆมันไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่เกิดจากการที่เราพัฒนาโดยที่ไม่มีจริยธรรมหรือเรื่องของความมั่นคงของชาติเรื่องของความเป็นส่วนตัวพวกนี้ก็เป็นอันตรายหมดเลย
ดังนั้นเนี่ยเราทุกส่วนเลยควรจะต้องที่ตระหนักถึงเรื่องนี้ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาอันหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยก็เริ่มมีโครงการที่เป็นครั้งแรกของประเทศไทยเลยที่สร้างความตระหนักรู้ในเรื่องของจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะโครงการนี้นะคะสอดรับกับแนวจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์ที่เราได้สร้างขึ้นมาที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติละทีนี้ท่านก็บอกว่าแนวปฏิบัติอะโอเคแล้วแหละแต่ว่าทำอย่างไรให้เกิดความตระหนักรู้
ค่ะ อืม
คือจะให้ประชาชนไปอ่านหนังสือก็อาจจะแบบอาจต้องใช้เวลา
โอ้ไม่ไหวง่วงหลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ เป็นร้อยหน้านี้ก็ไม่ไหว ก็เลยเกิดโครงการนี้หลักๆเลยก็คือให้ความรู้ เพราะนั้นถ้าเกิดท่านใดที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้เรามีภาคทฤษฎีเป็นคลิปวิดีโอเป็นหลักสูตรออนไลน์ให้
อืม
อันนี้ฟรีนะคะไม่เสียตังค์เลยแบ่งตามบทบาทของท่าน
อืมอืม ค่ะ อืม
ถ้าท่านเป็นผู้บริหารก็เข้าไปดูเรื่องนี้ ท่านเป็นผู้ปฏิบัติก็เข้าไปดูเรื่องนี้
ค่ะ
ท่านเป็นผู้ใช้เข้าไปดูเรื่องนี้
เพราะว่าคนแต่ละบทบาทเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องรู้และเข้าใจไม่เหมือนกันก็แบ่งมาให้เลยนะคะโอ้แบบนี้ดีค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆ คืออย่างถ้าเป็นผู้บริหารไปเรียนเนี่ย ถ้ามีปัญญาประดิษฐ์แล้วเนี่ย มันก่อให้เกิดอะไร ถ้าเกิดตัดสินใจแล้วอยากเอาปัญญาประดิษฐ์มาใช้ต้องทำอย่างไร
อ่ะแล้วถ้าเป็น developer เป็นคนทำระบบล่ะคะ
สอนให้เขาวัดประสิทธิภาพได้ เพราะจริงๆที่เคยรู้จักเนี่ย developer บางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องวัดยังไง
คือหลายคนทำออกมาได้ค่ะแต่คือการวัด
ใช่
accuracy หรือว่าความถูกต้องแม่นยำเนี่ยอาจจะยังไม่ครบถ้วน
ใช่ จะมี point ในการพิจารณาอย่างไรในการที่จะเลือก
ค่ะ
Data มาใช้ในการทดสอบเพื่อจะวัดประสิทธิภาพ
อืม
คราวนี้ผู้ใช้ล่ะ ผู้ใช้นี่ก็ไม่จำเป็นต้องรู้อะไรลึกๆเหล่านั้น แค่ผู้ใช้มีความรู้สึกว่าในชีวิตประจำวันของฉันเนี่ย ฉันเจอ AI อะไรบ้าง อะไรที่เรียกว่า
อืม
AI
ค่ะ
เขาจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องระวังตัว
แล้วคนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะได้รับประโยชน์ยังไงบ้างคะ
อันดับแรกได้รับความรู้นะคะกับอีกอันนึงก็คือสมมติท่านไหนที่แบบอยากจะเอาไปใช้จริงๆละอยากจะรู้วิธีการในการประเมินว่าเรามีจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีการคัดเลือกผู้ที่เข้ามาเรียนออนไลน์เนี่ยนะคะ 1,200 คนไปอบรมเชิงปฏิบัติการเป็นเวิร์กช็อป 2 วันนะคะ
อืม
สอนเครื่องมือที่แบบใช้ในการเช็คอะค่ะว่านี่เราเป็นไปตาม guideline หรือเปล่า เมื่อเราประเมินตัวเองได้กลับไปองค์กรก็สามารถประเมินจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์ในระดับองค์กรได้
อืม และที่สำคัญเนี่ยก็คือช่วยหยุดยั้งปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้
ใช่
AI หรือว่าการสร้าง AI ขึ้นมาในองค์กรนั้นๆรวมไปถึงตัวบุคคลเองด้วย
ใช่ ใช่ นอกจากนี้เนี่ยตอนนี้ประเทศเรากำลังร่างแผนแม่บทปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติ
ค่ะ
ในอนาคตเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะ ถ้าท่านเข้ามาอบรมตอนนี้จะได้
อืม
certificate นะคะ ซึ่งเอาไปอวดได้ว่าฉันได้อบรมมาแล้ว
อืม
และยิ่งถ้าท่านผ่าน 1,200 คนที่เป็นเวิร์กช็อปเนี่ยจะได้เป็น
ค่ะ
certificate จากท่านรัฐมนตรี แล้วถ้าเกิดท่านแบบมาร่วมแข่งขัน คือสุดท้ายถ้าท่านชนะการประกวดได้โล่รางวัลตรงนั้นเนี่ยท่านก็จะเป็นคนแรกนะของประเทศไทยที่ผ่านการอบรมจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์อย่างเป็นทางการนะคะ
อานี่เริ่มก่อนได้เปรียบค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งในอนาคตทั่วโลกเขากำลังให้ความสำคัญ ทั่วโลกกำลังมองว่าเป็นเอาไปใช้ในการทำงาน
ค่ะ อืม
ในต่างประเทศบางที่เนี่ย ถ้าคุณมีมาตรฐานอันนี้คุณผ่าน certificate นี้มาปุ๊บพิจารณาเป็นพิเศษก็ได้
ค่ะถ้าให้ลองเปรียบเทียบนะคะจะมีอยู่ยุคหนึ่งที่พอเรื่องของ IT คอมพิวเตอร์เริ่มเข้ามา คนที่รู้เรื่องนี้กลุ่มแรกๆจะได้เปรียบมากเลย คือจะมีโอกาสมากมายเข้ามาในชีวิต
ใช่
แต่พอมันถึงเวลาที่คนเริ่มรู้เยอะขึ้นเยอะขึ้น ตอนนั้นเนี่ยก็โอกาสเราเริ่มถูกแบ่งไปแล้ว
ใช่ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเรื่อง
ใช่ค่ะ
จริยธรรมปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับประเทศไทยแต่ถ้าเราเป็นคนกลุ่มแรกค่ะที่เราเข้าใจและยังมีความสามารถในระดับที่ไปประเมินได้ด้วยเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้ certificate ด้วยโอ้โห
ใช่
เราจะเป็นคนที่ได้รับโอกาสขนาดไหน
เราเริ่มเนี่ยไม่ได้ช้ากว่าใครคุณอาจจะไม่ใช่คนแรกของประเทศคุณอาจจะเป็นคนกลุ่มแรกในระดับโลกก็ได้นะคะ
นี่มันสำคัญตรงนี้แหละค่ะเอาล่ะถ้าใครสนใจอยากเข้าร่วมโครงการแล้วเพราะโครงการนี้คือฟรีทุกอย่างเลยนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ประโยชน์แถมฟรีด้วยต้องทำยังไงคะ
ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ
เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ
ค่ะรีบนะคะเพราะว่าเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ตระหนักรู้ถึงจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์รู้ก่อนได้เปรียบค่ะ
ใครที่สนใจแล้วก็อยากได้รับประโยชน์แบบนี้นะคะแล้วก็จะได้ช่วยกันป้องกันทั้งตนเองแล้วก็องค์กรบริษัทของตนเองจากภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นได้จาก AI นะคะแล้วก็เป็นการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากการใช้หรือว่าการสร้าง
ค่ะ
AI ขึ้นมาเนี่ยก็เข้าไปร่วมโครงการนี้ได้เลยตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะเข้าไปดูรายละเอียดพร้อมกับสมัครได้เลยนะคะตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์รัชฎามากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องจริยธรรมของ AI เป็นเรื่องใหม่แต่ไม่รู้ไม่ได้แล้วนะคะไม่เช่นนั้น AI ที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตต่อการทำงานทำธุรกิจก็จะกลายมาเป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์รีบเรียนรู้และตระหนักตั้งแต่วันนี้ก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกดเลยกดเลยกดเถิดนะ